สวัสดีค่ะ นางไหมพยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nangmai ยิปซี channel นะคะ เราจะมาดูความเป็นไปนะคะ ระหว่างคุณกับเขา ความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ เป็นการอ่านดวงแบบ general reading นะคะ จะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้นะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ดูเป็น guideline เฉยๆนะจ๊ะ ความเป็นไปเขาจะ action อย่างแน่นอนค่ะอ้ายคุณมีพลังดึงดูดเขามาก คุณกุมหัวใจเขาไปทั้งดวงแล้วนะคะ เขารักคุณค่ะนะ ความเป็นไปได้เขารักคุณอย่างจริงแท้แน่นอนเป็นความรักและเขาจะ action กับคุณแล้วเขาก็มีความมั่นคงต่อคุณนะ คุณคนเดียวเท่านั้นนะคะ ที่อยู่ในใจเขานะ เขาเฝ้ารอวันเวลาที่จะได้ action กับคุณ แต่เขายังไม่เปิดเผยนะ อืม ก็เป็นไปตามแบบ step อืม เป็นไปตามแบบ step ขั้นขั้นตอนไปนะ จะมีการ action จากเขาอย่างแน่นอน แต่ว่าต้องเป็นไปตาม step นะ สถานการณ์ที่แบบแอบรักแอบชอบเลยคือเขาไม่ได้บอกคุณตรงๆ ก็แค่อ่า action อะไรบางอย่างนะคะ เข้าหาคุณอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้น แต่ว่าก็ไม่ได้มีการเปิดเผยว่าเออรักนะชอบนะอะไรอย่างงี้นะคะ คนที่ดีลกันแล้วรักกันดีอยู่แล้ว ก็เขาก็พัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้น อืม นะ ความเป็นไปได้ก็คือ ก็รักกันมากขึ้น แต่มาอยู่กันไม่ได้ แง่แง่แง่คนที่ move on กันไปแล้วก็คิดถึงกันนะ ส่งกันส่องกันในโซเชียล คุณอยู่ในใจเขาคนเดียวเท่านั้นนะ แต่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่ได้อยู่ด้วยกันเป็นฉันสามีภรรยา แต่เป็นความสุขให้กัน ส่องกัน รักกัน เป็นความสุขให้กัน มีความมั่นคงต่อกัน คิดถึงกันอยู่ตลอด เวลา ก็รักกันนั่นแหละตัวเองความเป็นไปได้นะคือเป็นไปได้อย่างแน่นอน ที่คุณอาจจะคิดว่าเขาไม่รักหรือเขาไม่สนใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะเขารักคุณค่ะนะ จากหน้าไพ่นะ รักคุณอย่างจริงแท้ แน่นอนไม่ต้องไปสงสัยอะไรในตัวเขานะ ความเป็นไปได้ก็คือเขารักคุณ แต่ยังไม่ได้มาอยู่ด้วยกัน คือจะมาอยู่ด้วยกันแต่งงานกันโอ้โหอะไรอะไรของแม่หมอ แต่อยู่กินกันแบบสามีภรรยาอะไรเงี้ย ยังไม่ใช่ แต่รักแน่นอนเขารักคุณแน่นอน และเขารักคุณคนเดียวด้วย มั่นคงต่อคุณด้วยนะ ความเป็นไปได้เนี่ยคือรักแน่นอนนะ เออ ทีนี้อ่ะ action ของเขาก็คือก็ค่อยๆเป็นค่อยไป แล้วทีนี้จะอ่าอย่าถามต่อถามต่อแล้วถ้าเกิดจะจะมามี commitment กันซีเรียสจริงจังจะทำได้ไหมจะเป็นไปได้ไหมอ่ะดูซิเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้อยู่แหละนะ แต่ว่าก็ยังไม่ใช่ในตอนนี้ อืมว้าว เป็นไปได้นะถ้าจะมามีcommitment ซีเรียสจริงจังกันเนาะโอ้แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะ แต่รอก่อนรอก่อนนะ มีความหวังที่จะเป็นไปได้นี่ไงคุณ เพราะว่าคุณเป็นคู่กัน คุณเป็นเนื้อคู่หนังคู่กระดูกคู่นะ แต่ต้องรอก่อนนะช้าๆได้พร้าเล่มงามนะตัวเองเอ้ยรักกันรักกัน คุณกับเขารักกันเป็นคู่กันน่ารักน่ะน่าอิจฉา รักกันอย่างแน่นอน ความเป็นไปได้นะ รักกันอย่างแน่นอน มีความสุขจังนะ ทีนี้ก็มาดูความเป็นไปได้ ด้วยไพ่ Romance Angel ความเป็นไปได้ ระหว่างคุณกับเขา มีอะไรอีกนะวู้ Give your relationship a charm ก็คือคุณจะได้มีความรักกันนั่นแหละนะ ความรักกันนะ healing family issue ก็หมายถึงว่าเขาก็ต้องไป healing ครอบครัวเขาก่อน first นะ หรือว่าคุณก็ต้อง healing ครอบครัวคุณก่อน จัดแจงจัดการกับเรื่องปัญหาชีวิตส่วนตัวของใครต่อใครของใครของของใครนั่นแหละนะ ก็จะมีการมาอ่อยมา flirt กันรักกันนะคะ รอส่งรอรอสัญญาณอะไรได้เลย คุณสามารถดูสัญญาณจากอะไรก็ได้ สัญญาณที่แบบประมาณว่าเอ่อ pay attention to the red flag เนี่ย หมายถึงว่าคุณน่ะมี six sense เขาก็มี six sense คุณมีลางสังหรณ์มีลางเอ่อสังเกตอ่าสารหรือทรายจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็น six sense น่ะว่าคุณจะได้พบกับคนนี้คุณจะได้รักกันกับคนนี้ แล้วคนนี้ก็จะเข้าหาคุณอะไรแบบนี้นะ คุณรอสัญญาณรอทรายบางอย่างเลยความเป็นไปได้อย่างแน่นอนนะ Let go of control issue หมายถึงว่าตอนนี้คือ คุณไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องของเขาหรอก คุณก็โฟกัสแต่เรื่องของคุณ เขาก็ไปโฟกัสเรื่องของเขา แล้วคุณก็รอดูสัญญาณอะไรสักอย่างนะคะ เขาจะเข้าหาคุณอย่างแน่นอน ว้าวลิคุย ลิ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 คุยเฟกโตก็คือ มันมีความแตกต่างกันมากเวลา มันก็เลยไม่ค่อยตรงกันนะ นี่ไง free yourself คุณต้องอยู่ attraction แต่ว่าคุณกับเขาก็ยังมีแบบเสน่ห์ดึงดูดกัน แล้วคุณก็มีเสน่ห์ดึงดูดเขามากๆ คือจะได้รักกันนั่นแหละ ก็ต้องรอก่อนรอสารรอทรายอะไรบางอย่าง เพราะว่าตอนนี้ก็ยังมีอะไรที่จะต้องไปเคลียร์ต้องไปจัดแจงจัดการอยู่ เพราะว่าสถานการณ์ของคุณกับเขามันอยู่คนละขั้วนะคะเอออยู่ห่างไกลคนละต่างวัฒนธรรมต่าง อะไรก็แล้วแต่นะคะ ต่างกันน่ะ อืม ทีนี้มาดูซิว่าเอาความเป็นไปได้ก็คือเขารักคุณแน่นอน นะ แล้วจะเป็นไปได้ยังไงอีก อืม จะเป็นไปได้ยังไงอีกไหนดูซิ แล้วต่อไปอาต่างคนต่างรอไปเคลียร์ปัญหากันก่อนอะไรเงี้ยนะ แล้วต่อไปจะเป็นยังไงนะ ต่อไปนะ <laughs> ต่อไปนะ จะเป็นอย่างไรนะด้วยไพ่ Oracle ต่อไปความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรนะ อืม ก็ยังไม่ชัดเจนอยู่เหมือนเดิมนะ แต่ว่าก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะ คุณก็จะได้พูดคุยกันมากขึ้น คุณคือคนที่เขารักอย่างแน่นอนนะคุณกับเขามีความสุข คุณทำให้เขามีความสุข เขาก็อยากได้ความสุข แต่ว่านะ ปัญหาก็ยังมีอยู่มาก แต่คุณก็ยังมีโอกาสได้คุยกันมากขึ้นนะเออคุณสามารถมาเจอกันได้นะคะ ต่างคนต่างอยู่มาเจอกันได้มีความสุข ซึ่งกันและกันนั่นเองก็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 เป็นไปแบบนี้แหละ อืม ไปเป็นไปแบบนี้แหละ ช้าๆแต่พาเล่มงามนะจ๊ะ อืมใจเย็นนะจ๊ะ ได้รักกันอย่างแน่นอนนะเขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะจ๊ะเขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรสายละแนวฝาก โอ้อยู่นี่ค่ะ <laughs> สายละแนวฝาก เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรจ๊ะไหนดูซิ Sometimes I stay awake thinking about you นะ อืม ก็คือนั่นแหละบางครั้งฉันคิดถึงคุณนะ จนไม่ยอมหลับยอมนอนเลย ฉันคิดถึงคุณมากๆ I wish I could take back my words นะคะ ฉันอยากที่จะกลับคำพูดได้เหลือเกิน I am grateful for the spiritual lesson คุณกับฉันเป็นบทเรียนทางจิตวิญญาณ I need to let it all to go ก็นั่นแหละตอนนี้เราก็ต้องแบบห่างๆกันไปก่อน I am become a better person นะ แต่ฉันพยายามเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้เร็วขึ้น I don't know how hard it was I let you go นะ อืม ฉัน คุณไม่รู้หรอกว่าฉันการปล่อยมือคุณไป <gasps> มันยากขนาดไหน อะไรประมาณนี้เขาฝากมาบอกคุณก็แบบเขาทรมานนั่นแหละประมาณนี้แหละนะคะ ก็จบไปใน random นี้แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ จากนางไหมพยิปซีซีซี